ยาวๆยศกรบูรพายศกรพาขึ้นมายศกรก้มหน้าสัตว์ลูกนี้
อ้าวโก
โก โก ยศกรบูรพา
ทีมชาติไทยได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขเก้ายศกรบูรพา
ลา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 
ลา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  ลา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 
เอา
ลาลาลา ไปเลยครับวีเชียร์ไทยแล
เอ้
นด์แล้วไทยแลนด์แดนสยามขึ้นนำเกาหลีใต้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากยศกรบูรพาครับ
ย โอ้โห สะสมพบประเสริฐส่งเข้าประกวด
โอ้โหดีแล้วครับ
เฮ้ยฮึกเหิม
ต้องใช้คำที่สะสมพบประเสริฐชอบไปเม้นตาม
ครับ
เฟซบุ๊ก
ว่าไงครับ
สุดยอดครับ
เม้นแค่